เทพเซียน 40,000 ปี ตอนที่ 133 ซากร่างของเทพสงคราม หมอบลง ทุกคนรีบหมอบลงเร็ว หลี่เหยาตะโกนก้องก่อนจะทิ้งร่างลงหมอบราบกับพื้นทันทีทว่าสายเกินไปที่ทุกคนจะทันได้ตอบสนอง พวกมันอยู่ไกลเกินไป คลื่นกระแทกที่เกิดจากแรงระเบิดมหึมายังมาเร็วเกินไป เพียงชั่วพริบตาก็กวาดวาบดุจพายุอันเกรี้ยวกราดรถเต่าถูกเป่ากระเด็นไป 300-400 เมตร กระแทกชนกับตัวตึก 4 ชั้นขนาดเล็กอย่างถนัดถนีแม้ว่าจะมีชุดค่ายกลป้องกันแรงกระแทกติดตั้งอยู่ทั่วรถเต่า แต่หลายคนยังคงถูกเหวี่ยงม้วนกลิ้งไป 7-8 ตลบ นักศึกษาที่ไม่ทันตั้งตัวหลายคนถูกกระแทกจนหมดสติในทันที หลายคนที่ไม่ถึงกับหมดสติยังศีรษะแตกเลือดอาบท่วมใบหน้า บางคนกระดูกหักเส้นเอ็นฉีกขาด เสียงกรีดร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดดังระงมไปทั่ว หลีเหยาเป็นหนึ่งในนักศึกษาไม่กี่คนที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ มันคลานไปยังค่ายกลขับเคลื่อน พยายามแนบหูฟังเสียงข้างในอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อแน่ใจว่าค่ายกลอักขระภายในถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง ไม่มีโอกาสที่พลังงานจะรั่วไหลจนเกิดการระเบิดตามมา มันก็ปีนออกไปทางหน้าต่างที่แตกละเอียด เมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างซึมเศร้า บนท้องฟ้าทางด้านขวาของภูเขาลอยฟ้ามีหลุมขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า 10 เมตรหลุมหนึ่ง เห็นได้ชัดว่าเสียงกัมปนาสถานโลกเมื่อครู่ระเบิดออกมาจากตรงนั้น กลุ่มควันม้วนตลบอย่างน่ากลัว เปลวไฟสีเขียวพวยพุ่งออกมาจากหลุมกลิ่นเหม็นไหม้และความร้อนแผ่กระจายไปทั่ว กระทั่งหลีเหยาที่อยู่ห่างไกลยังรู้สึกร้อนลวกและภายในภูเขาลอยฟ้าได้ยินเสียงระเบิดหนักๆติดตามมาอย่างต่อเนื่อง คล้ายกับซุ้มเสียงฟ้าร้องที่ได้ยินในยามที่ขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มหนา ซุ้มเสียงอู้อี้หนักทึบดังก้องไม่หยุดยั้ง หลังจากนั้นอีกครู่ใหญ่ ควันดำจำนวนมากพุ่งทะลักออกมาเป็นละลอก จากหน้าต่างทุกบานและช่องว่างรอยแตกทุกช่องบนภูเขาลอยฟ้า ผนึกรวมกันเป็นรูปสัตว์ร้ายสยายเขี้ยวเล็บบนท้องฟ้า ดูอัปมงคลจนหลี่เหยาขวัญวิญญาณสั่นสะท้าน ขบวนค่ายกลต้านแรงโน้มถ่วงที่อยู่ด้านใต้ภูเขาลอยฟ้า ค่อยๆดับลงทีละชุดสองชุด ภายใต้แรงดึงดูดตามธรรมชาติของดาวเคราะห์ภูเขาลอยฟ้าเอียงไปทางด้านซ้าย ค่อยๆตกลงมายังพื้นดินด้านล่างอย่างช้าๆและเนื่องจากค่ายกลต้านแรงโน้มถ่วงส่วนหนึ่งยังคงทำงานอยู่ภูเขาลอยฟ้าที่ดูเหมือนถังขยะแต่ละด้านจึงอยู่ภายใต้แรงโน้มถ่วงที่แตกต่างกัน ทางหนึ่งถูกดึงดูดลงสู่พื้นอย่างรุนแรง อีกทางหนึ่งยังคงมีพลังต้านแรงโน้มถ่วง สุดท้ายพื้นที่บางส่วนถูกแรงกระทำของแรงโน้มถ่วงที่แข็งแกร่งฉีกแยกออกจากกัน เศษซากปรักหักพังจำนวนมากร่วงลงไปยังพื้นดิน ปะปนไปด้วยเงาร่างหลายสายที่กำลังโบกมือถีบเท้าอย่างบ้าคลั่งพยายามพาตัวเองหลบหนีออกมา บางคนพยายามหลบหนีด้วยกระบี่บิน แต่สุดท้ายถูกกลืนหายไปในแสงเจิดจ้าของการระเบิดที่เกิดขึ้นตามมา ภาพเหล่านั้นเลวร้ายสุดทนดู เหตุการณ์ทั้งหมดกินเวลาเพียงแค่ครึ่งนาทีก่อนที่ส่วนหลักของภูเขาลอยฟ้าจะตกกระแทกกับพื้นดินเสียงดังสนั่นดุจวันสิ้นโลกฝุ่นควันม้วนตลบขึ้นไปถึงชั้นฟ้าประหนึ่งภูเขาไฟที่กำลังปะทุบึ้มบึ้มบึ้ม ท่ามกลางพายุฝุ่นทรายเห็นเปลวไฟสีเขียวสามลำพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าติดตามมาด้วยการระเบิดต่อเนื่องรัวเร็วจากภายในภูเขาลอยฟ้าขณะที่หลีเหยายืนตกตะลึงพรึงเพลิดคล้ายดวงวิญญาณลอยหายไปยวนหมานชิวก็ดิ้นรนปีนออกมาจากกระสวยบินใบหน้าของนางอาบท่วมไปด้วยเลือดแต่เมื่อมองเห็นท้องฟ้าที่ว่างเปล่าและเปลวไฟลุกท่วมภูเขาลอยฟ้าบนพื้นดินสีหน้าของนางก็ซีดขาวยิ่งกว่าคนตาย เหล่าม่อ ชั่วอึดใจหลังจากนั้นยวนหมานชิวเปล่งเสียงร้องราวปานจะขาดใจคนพุ่งโถมไปยังภูเขาลอยฟ้าที่พังพินาศบนพื้นดินโดยไม่คำนึงถึงชีวิตตน7 วันให้หลังเมืองคลื่นข้างมีฝนตกปรอยๆซึ่งหาได้ยากยิ่งในละอองฝนคล้ายจะแฝงรสชาติของความโศกสลดอยู่เรืองลางบริเวณพื้นที่ซึ่งภูเขาลอยฟ้าตกลงมาได้รับการชำระสะสางแล้วเดิมทีเพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากการตกของภูเขาลอยฟ้าบริเวณด้านล่างของภูเขาลอยฟ้าแต่ละแห่งจะไม่ปลูกสร้างบ้านเรือนหรือตัวตึกไว้อยู่แล้วส่วนบ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียงก็จะเพียบพร้อมไปด้วยค่ายกลป้องกันที่แข็งแกร่งมากดังนั้นอุบัติเหตุครั้งนี้จึงไม่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายมากเกินไปกับผู้ที่อยู่อาศัยบนพื้นดินมีเพียงตัวตึกหลายสิบแห่งที่ถูกจู่โจมด้วยคลื่นกระแทกจากแรงระเบิดตกอยู่ในสภาพงอนแง่นไม่มั่นคงจัดเป็นพื้นที่อันตรายที่ไม่อนุญาตให้พักอาศัยอีกและจะถูกทำลายทิ้งโดยตรงทว่ากองเศษซากของภูเขาขยะยังคงทิ้งไว้ตามเดิมหลังจากการตรวจสอบอย่างละเอียดของผู้บำเพ็ญตนระดับสูง10 กว่าคนอุบัติเหตุครั้งนี้ได้รับการยืนยันว่าเกิดจากความล้มเหลวในการทดลอง จากกระบวนการจำลองภาพเหตุการณ์ในตอนที่เกิดอุบัติเหตุศาสตราจารย์ม่อเสวียนนำทีมทั้งหมดอยู่ในขั้นตอนการติดตั้งเตาปฏิกรณ์ผลึกวิเศษชนิดบีบอัดแรงสูงพิเศษหากกล่าวให้ละเอียดกว่านี้เตาปฏิกรณ์ผลึกวิเศษชนิดบีบอัดแรงสูงพิเศษเป็นแกนกลางพลังงานของชุดรบผลึกวิเศษผลึกวิเศษที่ถูกบีบอัดด้วยความหนาแน่นหลายร้อยเท่าจะอัดแน่นไปด้วยพลังปราณปริมาณมหาศาลทำการติดตั้งลงไปในเตาปฏิกรณ์ผลึกวิเศษขนาดเท่าฝ่ามือเป็นแหล่งพลังขับเคลื่อนให้ชุดรบผลึกวิเศษทำการต่อสู้ได้อย่างยาวนานเป็นไปได้ว่าเมื่อเตาปฏิกรณ์พลังงานเกิดปัญหาบางประการจะส่งผลให้ผลึกวิเศษที่ถูกบีบอัดจนถึงขีดสุดและอัดแน่นไปด้วยพลังปราณมหาศาล พลันขยายขนาดกลับสู่ระดับดั้งเดิมในชั่วพริบตาปลดปล่อยพลังปราณอันทรงอานุภาพไร้เทียมทานทำลายล้างทุกสิ่งภายในรัศมีหลายร้อยเมตรให้กลายเป็นจุนมหาจุน อุบัติเหตุครั้งนี้เป็นสถานการณ์เช่นที่ว่านี้เองยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากปัญหาขาดแคลนเงินทุนอย่างร้ายแรงภูเขาลอยฟ้าของภาควิชาหลอมสร้างมีขนาดเล็กเกินไปดังนั้นคลังสินค้าซึ่งเป็นที่กัก เก็บวัตถุดิบต่างๆรวมถึงผลึกวิเศษจำนวนมากตั้งอยู่ไม่ไกลจากห้องหลอมสร้างมากนักช่วงเวลาที่เกิดการระเบิดครั้งแรกคลื่นกระแทกทะลุผ่านกำแพง7ชั้นต่อเนื่องในพริบตาผนังกำแพงซึ่งสร้างจากโลหะและค่ายกลป้องกันที่สลักไว้บนนั้นเปราะบางไม่ต่างจากกระดาษคลื่นแรงระเบิดของพลังปราณอันบ้าคลั่งกวาดทำลายคลังสินค้าที่เต็มไปด้วยผลึกวิเศษกระตุ้นให้เกิดการระเบิดที่สั่นสะเทือนฟ้าดินการระเบิดครั้งใหญ่ที่ต่อเนื่องยาวนานแทบจะทำลายภูเขาลอยฟ้าทั้งลูกจนพินาศสิ้นวัสดุและอุปกรณ์วิเศษนับไม่ถ้วนกลายเป็นเศษเหล็กซากทองแดงกระทั่งข้อมูลการทดลองอันล้ำค่าทั้งหมดก็ถูกฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพังชุดลบเสวียนกูที่สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วกว่า 90% คงเหลือเพียงซากเหล็กที่หลอมละลายไปครึ่งตัวโครงการเสวียนกูกลับคืนสู่จุดเริ่มต้นภายในไม่กี่วินาทีและนี่ยังเป็นเพียงแค่1 ใน 100ของความสูญเสียทั้งหมด โครงการเสวียนกูเป็นความหวังหนึ่งเดียวของภาควิชาหลอมสร้างรวบรวมชนชั้นสูงเอาไว้ทั้งหมดนับตั้งแต่ศาสตราจารย์ม่อเสวียนซึ่งเป็นหัวหน้าภาควิชาคณะอาจารย์ของภาควิชาหลอมสร้างรวมถึงนักศึกษาปีสูงที่มีประสบการณ์ในเวลานั้นล้วนอยู่ในห้องหลอมสร้างกันทั้งหมดเพื่อดำเนินการขั้นตอนติดตั้งเตาปฏิกรณ์ผลึกวิเศษอันเป็นก้าวสำคัญของโครงการทุกคนเสียชีวิตในการระเบิดครั้งใหญ่ คลื่นระเบิดพลังปราณกวาดทำลายทุกสิ่งราวกับพายุหมุนอันบาคลั่งไม่ว่าร่างกายหรือดวงวิญญาณล้วนถูกบดขยี้เป็นจุณดับสลายทั้งร่างกายและวิญญาณไม่ต้องเอ่ยถึงผู้รอดชีวิตจากการระเบิดต่อให้ต้องการช่วยเหลือดวงวิญญาณที่ตกค้างอยู่ในโลกสัก 2-3 ดวงเพื่อเปลี่ยนให้เป็นผู้บำเพ็ญวิญญาณอย่างไร้ซึ่งความหวังใดเนื่องเพราะไม่มีสิ่งใดหลงเหลืออยู่เลยจริงๆแม้ว่าจะมีนักศึกษาและอาจารย์บางส่วนที่ไม่ได้อยู่ในห้องหลอมสร้างแต่ตราบใดที่พวกมันอยู่ในภูเขาลอยฟ้าลูกนั้นล้วนได้รับผลกระทบจากคลื่นระเบิดพลังปราณอันบ้าคลั่งทั้งสิ้นเริ่มตั้งแต่ถูกกระแทกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสจากนั้นยังคงตกตายคาที่ในที่เกิดเหตุไม่มีผู้ใดรอดชีวิต มีเพียงยวนหมานชิวและนักศึกษาเก่าซึ่งมีระดับอาวุโสน้อยไม่กี่คนที่ต้องออกไปต้อนรับนักศึกษาใหม่สุดท้ายกลายเป็นโชคดีรอดพ้นจากเคราะห์กรรมครั้งนี้มาได้แต่ไม่ว่าอย่างไรอาศัยพวกมันเพียงไม่กี่คนก็ไม่สามารถแบกรับทั้งภาควิชาได้อีกอาจกล่าวได้ว่าภาควิชาหลอมสร้างแห่งวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงจบสิ้นอย่างสมบูรณ์ภายใต้อุบัติเหตุอันน่าเศร้าครั้งนี้ 7 วันหลังจากภัยพิบัติอันเลวร้าย สถานที่ตั้งของภาควิชาหลอมสร้างกลายเป็นซากปรักหักพังอย่างสมบูรณ์ เดิมทีทางสถานศึกษาวางแผนจะชำระสะสางพื้นที่บริเวณนี้ทั้งหมด ขุดค้นหาทรัพยากรที่ยังใช้งานได้ ซึ่งถูกฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพังขึ้นมา และสิ่งที่ใช้งานไม่ได้จริงๆ ก็จะถูกกลบฝังทำลายความสะอาดให้เรียบร้อย แต่ยวนหมานชิวคัดค้านอย่างไม่คิดชีวิต นางยืนกรานว่ามีวัสดุและอุปกรณ์การทดลองที่ล้ำค่ามากมาย ฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพัง ซึ่งเป็นความหวังของการสร้างภาควิชาหลอมสร้างขึ้นใหม่ ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เคลื่อนย้ายแม้แต่ตะปูสักตัว ยวนหมานชิวประดุจช้างตกมันที่บ้าคลั่งปกป้องดินแดนทุกๆตารางนิ้วของนางโดยไม่สนใจสิ่งใด แม้แต่ผู้อำนวยการก็ไม่อาจเกลี้ยกล่อมนางได้ ใจกลางของซากปรักหักพังมีรูปปั้นขนาดเท่าคนจริงวางอยู่บนแท่น ดูราวกับซากกระดูกของเทพสงครามที่ละลายไปครึ่งร่าง มือเปล่ายืนเหยียดออกไปขายจะไขว่คว้าท้องนภา ปากอ้ากว้างขายหลุมดำ ประหนึ่งว่ากำลังกูคำรามไปยังห้วงจักรวาลอันไร้ที่สิ้นสุดด้วยความไม่ยินยอมพร้อมใจ นี่ก็คือชุดรบเสวียนกูที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยภาควิชาหลอมสร้าง มันผนึกรวมความพยายามและความตั้งใจทั้งหมดของเหล่าอาจารย์และนักศึกษาทุกคนในภาควิชาหลอมสร้างแห่งวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงเอาไว้ แต่ยามนี้มันกลายเป็นซากเหล็กหลอมละลายภายใต้การระเบิดครั้งใหญ่สูญเสียความหมายของการหลอมสร้างไปอย่างสิ้นเชิง ยามนี้มันได้แต่ถูกใช้เป็นอนุสาวรีย์เพื่อรำลึกถึงผู้ที่อุทิศชีวิตบนเส้นทางแห่งการบำเพ็ญเพียร พิธีไว้อาลัยอย่างเป็นทางการจะถูกจัดขึ้นที่ด้านหน้ารูปปั้นของเทพสงครามที่ไม่อาจสำเร็จเสร็จสิ้นตนนี้ ชุมนุมหมัดเหล็ก หอลายดาบ มีดใบหลิว นักวาดยันวิญญาณ สหภาพนักศึกษาทุกแห่งต่างส่งตัวแทนมาร่วมไว้อาลัยเหล่าอาจารย์ส่วนใหญ่ของมหาวิทยาลัยรวมถึงเจ้าหน้าที่บริหารจัดการทั้งหมดมารวมตัวกันอย่างพร้อมหน้า แม้ว่าภาควิชาหลอมสร้างจะเป็นภาควิชาขยะที่ไร้ความสำคัญอันใดในวิทยาลัยการสงครามต้าห่วง แม้ว่าอาจารย์และนักศึกษาหลายคนเฝ้าครุ่นคิดเรื่องการยุบภาควิชาหลอมสร้างอยู่ทุกวัน แต่หากจะให้ภาควิชาหลอมสร้างหายไปจากโลกอย่างสิ้นเชิงด้วยวิธีนี้ มันก็โหดร้ายเกินไป วันนี้พวกเรามารวมตัวกันที่นี่เพื่อรำลึกถึงนักศึกษา นักวิชาการและผู้บำเพ็ญตนที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเพื่อปกป้องอารยธรรมมนุษย์ เพื่อสำรวจความลี้ลับไม่รู้จบของโลกแห่งการบำเพ็ญเพียร พวกเขาได้ทุ่มเทชีวิตทำการศึกษาค้นคว้า เฝ้าขัดเกลาฝีมือของตนไม่เคยขาด พวกเขาจ่ายค่าตอบแทนด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน ด้วยโลหิตและน้ำตา และแม้แต่ด้วยชีวิตและจิตวิญญาณอันมีค่า ภายใต้อนุสาวรีย์ชุดรบเสวียนกู่ สงไปหลี่ผู้อำนวยการของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงกล่าวอย่างโศกเศร้า สงไปหลี่ผู้นี้ยังเป็นบุคคลในตำนานของทุ่งร้างสัตว์อสูรว่ากันว่าเมื่อครั้งที่มันยังหนุ่มแน่นพลังฝีมือของมันในฐานะผู้บำเพ็ญตนประเภทต่อสู้บรรลุถึงจุดสูงสุดของด่านจินตันขั้นสมบูรณ์แบบอยู่ในทุ่งร้างสัตว์อสูรสามารถเรียกลมเรียกฝนกวาดพิชิตไปโดยไร้ผู้ต้านจนได้รับสมญานามภูเขาไฟอย่างไรก็ตามมีอยู่ครั้งหนึ่งระหว่างการปะทุครั้งใหญ่ของคลื่นสัตว์อสูรมันถูกล้อมเอาไว้ทั่วทั้ง4ทิศ8ทางอาศัยกำลังของตนเองเพียงลำพังประหัตประหารกับมวลสัตว์อสูรนับไม่ถ้วนเป็นเวลา1วัน1คืนสุดท้ายแม้ว่ามันจะรอดชีวิตมาได้ทั้งยังสังหาร อสูรสัตว์ร้ายหลายพันตัวแต่ก็ได้ใช้พลังปราณเกินขีดจำกัดถูกพิษสัตว์อสูรกว่า30ชนิดกร่อนทำลายเส้นชีพจรพิสดารทั้ง8ของมันส่งผลให้พลังฝึกปือเสื่อมถอยลงไม่อาจกลับสู่สนามรบได้อีกต่อไป อย่างไรก็ตามยอดคนท่านนี้ไม่เคยท้อแท้ทอดอะไรอาศัยความมานะบากบั่นเกินคนและพรสวรรค์อันน่าทึ่งเปลี่ยนตัวเองจากผู้บำเพ็ญตนประเภทต่อสู้กลายมาเป็นผู้บำเพ็ญตนประเภทบริหารจัดการฟื้นฟูพลังฝีมือกับสู่ด่านจินตันขั้นกลางอย่างน่าอัศจรรย์เนื่องจากประสบการณ์อันเป็นตำนานนี้สงไปหลี่มีชื่อกระเดื่องดังไปทั่วทุ่งร้างใหญ่แม้แต่คนที่มีพลังฝีมือเหนือล้ำกว่ามันยังไว้วางใจอย่างเต็มที่ที่จะให้มันรับตำแหน่งผู้อำนวยการของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วง ว่ากันว่าสงไปหลี่ผู้นี้มีความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ต้องการยกระดับวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงขึ้นเป็น1ใน3อันดับแรกของ9มหาวิทยาลัยชั้นยอดหรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องหลุดพ้นจากสภาพปัจจุบันที่รั้งท้ายสุดในหมู่9มหาวิทยาลัยชั้นยอดแนวคิดของมันคือเร่งสร้างความเข้มแข็งให้แก่4ภาควิชาหลักพร้อมกันนั้นก็ลดทอนภาควิชาขยะทั้งหมดเพื่อที่จะได้ดึงทรัพยากรกลับมาพัฒนา4ภาควิชาหลักอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย อย่างไรก็ตามแม้ว่ามันจะมีความคิดเช่นนี้แต่เมื่อเกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่นี้ขึ้นสงไปหลียังอดไม่ได้ให้รู้สึกเศร้าหดหู่ ยืนถัดจากผู้อำนวยการสงไปหลี่เป็นยวนหมานชิวที่แต่งชุดดำทั้งร่างนางใบหน้าขาวซีดไร้สีเลือดจ้องเขม็งไปที่เศษซากของชุดรบเสวียนกู่ราวกับว่าต้องการดึงซากชุดรบนั้นลงมาจากแท่นในช่วง7วันมานี้นางแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเอาแต่ขุดค้นซากปรักหักพังอย่างบ้าคลั่งคนพ่ายผอมและซีดเซียวราวกับผู้ป่วยหนักนางในยามนี้คล้ายว่าจะมองเห็นร่องรอยของเทพธิดาแห่งท้องทะเลลึกผู้เลอโฉมเมื่อหลายสิบปีก่อนขึ้นมาบ้างมองดูสภาพของนางที่แตกต่างจากยามแรกพบ เมื่อหลายวันก่อนอย่างสิ้นเชิงหลี่เหยารู้สึกเลื่อนลอยอยู่บ้าง7 วันมานี้เป็น7 วันแห่งความทุกข์ตรมหลี่เหยาเองก็แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเช่นกันมันปลดปล่อยความสามารถพิเศษทั้งหมดที่ได้ฝึกฝนมาจากสุสานของวิเศษช่วยเหลือหยวนหมานชิวชำระสะสางซากปรักหักพังขุดค้นแผ่นยกอันมีค่าหนังสือมากมายอุปกรณ์การฝึกฝีมือบำเพ็ญเพียรรวมถึงวัสดุประเภทสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินที่ถูกฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพังแม้ว่าหลี่เหยาเคยผ่านความทุกข์ยากลำบากนานับประการเมื่อการ เผชิญการเคี่ยวกรามนับไม่ถ้วนในโลกแห่งชิ้นส่วนความทรงจำของโอเยียจือแต่ยามนี้ยังแทบไม่อาจควบคุมตัวเองได้จิตใจสั่นคลอนเคว้งคว้างไปหมด ภาควิชาหลอมสร้างที่เหลือเพียงรองศาสตราจารย์ผู้หนึ่งและนักศึกษาอีกไม่กี่คนต่อไปจะทำอย่างไรกันหลี่เหยาใคร่ครวญเรื่องนี้มาโดยตลอดในเวลานี้เองใครบ้าง สะกิดเบาๆที่ด้านหลังหลี่เหยาหันกลับไปมองอย่างใจลอยอยู่บ้างพบว่าเป็นสหายนักศึกษาใหม่ที่มาพร้อมกับมัน หวนทงหวนทงมีนิสัยกระตือรือร้นและสนิทสนมกับผู้คนได้โดยง่ายเพียงช่วงไม่กี่วันมานี้มันมิเพียงสนิทสนมกลมเกลียวกับเหล่าศิษย์พี่ที่ยังเหลืออยู่กระทั่งนอกภาควิชามันยังคบหาสหายจำนวนมาก หวนทงขยิบตาให้หลี่เหยาถามว่าหลี่เหยาเจ้าคิดไว้แล้วหรือไม่ตกลงว่าเจ้าจะย้ายไปที่ภาควิชาใดชุมนุมหมัดเหล็กหรือว่าหอลายดาบหลี่เหยางงงันวูบเจ้าพูดเรื่องอะไร พร้อมกันนั้นมันเหลือบมองเหล่านักศึกษาทั้งเก่าและใหม่ที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่คนของภาควิชาหลอมสร้างซึ่งรวมตัวกันอยู่ไม่ห่างออกไปนักค่อยพบว่าแม้สีหน้าของพวกมันจะยังคงเศร้าโศกเสียใจแต่กลับไม่อาจปกปิดซ่อนประกายตาที่กำลังลุกโชนจากส่วนลึกของดวงตาพวกมันได้ หวนทงเลิกคิ้ว อะไรเจ้ายังไม่รู้อ๋อใช่แล้วหลายวันมานี้เจ้าเอาแต่ขุดค้นทรัพยากรในซากปรักหักพังยังไม่ทันได้ข่าวเรื่องนี้ภาควิชาหลอมสร้างกำลังจะถูกยุบ